สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ ทุกคนสูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องเน้นให้ผิวขาวนะคะ ทุกคนผิวหน้าขาวกระจ่างใสไวนั่นเองนะคะ ซึ่งใครที่เป็นฝ้าหน้าไม่กระจ่างใสนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นผงมะขามนะคะ ใครไม่มีผงมะขามใครมีเป็นมะขามสดก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ให้เราไปคั้นเอาแต่น้ำเอาแต่เนื้อข้นๆของเขาเลยนะคะ ในส่วนของใครที่ไม่มีผงมะขามแบบนี้นะคะ ผงมะขามก็จะช่วยในเรื่องทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ผงมะขามตัวนี้หาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะเราจะใช้ผงมะขามอยู่ที่หนึ่งช้อนชา ถ้าใครใช้เป็นเนื้อมะขามก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ สองถึงสาม ช้อนชา หรือกะเอาตามปริมาณใบหน้าของเราเลยนะคะ กะเอาเลยตามปริมาณใบหน้าของเราเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งเขาจะไปผสมกับมะขามแล้วเวลาเราพอกเขาจะไม่ทำให้เราแสบหน้านะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งเขาจะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ น้ำผึ้งก็หาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะหนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำกุหลาบนะคะ ใครไม่มีน้ำกุหลาบ ใครจะใช้เป็นนม อ่านมจืด นมเปรี้ยว หรือจะใช้เป็นโยเกิร์ตก็ได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำกุหลาบเนาะในส่วนของน้ำกุหลาบสรรพคุณเขาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เข้าไปหาดูสรรพคุณเพิ่มเติมใน Google เลยนะคะเขาซึ่งน้ำกุหลาบเขาจะดีมากๆเลยนะคะ ก็ใช้เป็นโทนเนอร์เป็นน้ำตบได้เลยนะคะ เราจะใช้น้ำกุหลาบอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา หรือเรากะเอาตามปริมาณที่เราทำเลยนะคะ เราไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวนะคะ ประมาณสองนะพอก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เราไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวนะคะ ทุกคนกะแต่เอาตามปริมาณที่เราทำเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ อันนี้คือจะเหลวไปนิดนึงนะคะ จะเพิ่มผงมะขามไปอีกนะคะ สูตรนี้เป็นผงมะขามหรือเนื้อมะขาม แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตอนเช้านะคะ เพราะว่ามะขามเขาจะมีกรด เอ เอช เอ นะคะเขาจะทำให้เราไวต่อแสงเขาจะทำให้เราเป็นฝ้าได้นะคะ ทุกคน เราใช้แล้วเราต้องใช้ครีมกันแดดนะคะ แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคน มีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็ล้างช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ ผสมเอาอ่าผงมะขามเข้าไปอีกเขาก็จะข้นแบบนี้นะคะ เราอย่าทำเหลวจนเกินไปค่ะ เวลาเราเอามาพอก ถ้าเราทำเหลวเขาจะเยิ้มนะคะ ทำข้นก็จะไม่เยิ้มค่ะ เวลาเราพอกจะได้ไม่เปื้อนไม่เปื้อนนะคะ ไม่ต้องทำเยอะค่ะ ทำใช้ครั้งต่อครั้งนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้นะคะทุกคน หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ ตัวนี้อยากแนะนำนะคะ ใครที่ไม่อยากแก่ก่อนวัย ไม่อยากให้ผิวเหี่ยวผิวย่น หรือไม่อยากให้รอยตีนกามาเร็ว หรือไม่อยากให้ผมหงอกก่อนวัย ผมที่หลุดที่ร่วงไปเยอะๆ ผมไม่ขึ้นใหม่นะคะ เราดื่มนาร่าคอลลาเจนตัวนี้ ผมที่เคยหลุดเคยร่วงเยอะๆเป็นกำๆเขาก็จะไม่หลุดไม่ร่วง ผมก็จะงอกขึ้นมาใหม่ แต่จะเป็นผมดำนะคะ ไม่ใช่ผมขาวนะคะอ่าเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศอเมริกานะคะ ทุกคนไม่ใช่ของไทยนะคะ ใครสนใจ ทักไปที่ข้อความเพจนะคะ คนไทยสะใภ้อิตาลีแฟนเพจนะคะ เป็นภาษาไทยพิมพ์เข้าไปเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้นะคะ ทุกคนอย่างที่บอกนะคะ ห้าถึงสิบ นาทีได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากให้มีผิวที่ดี ผิวที่สวยที่สดใสห่างไกลริ้วรอยนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ